สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Beauty MG We Love Film Camera นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ ของการรีวิวกล้อง DSLR ตัวนี้นะครับ Canon EOS Kiss X สอง นะครับ หรือว่า EOS สี่ร้อยห้าสิบ ดี นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกในตอนที่แล้วนะครับ ว่าผมได้มาในราคาที่โคตรถูกเลยนะครับ ได้มาในราคาแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าลองใส่แบตแล้วนะครับ กล้องใช้ได้ปกติทุกอย่างเต็มระบบนะครับ โอเคครับ วันนี้จะมาเช็คจำนวนชัตเตอร์นะครับ ว่ากล้องตัวนี้ใช้ชัตเตอร์ไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ แล้ววันนี้จะมารีวิวอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ จะไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าแบตเริ่มจะเสื่อมแล้วนะครับ ขนาดเอาไปแช่ตู้เย็น ตามเวลาที่บอกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ช่วยครับ มันเสื่อมตามสภาพ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเช็คชัตเตอร์กันเลยดีกว่าครับ แล้วนี่ก็คือสาย ยู เอส บี นะครับ ถ้าไม่มีสาย ยู เอส บี ก็เช็คชัตเตอร์ไม่ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะเสียบ ยู เอส บี นะครับ ที่กล้องนะครับ จะเสียบหัวเล็กนะครับ อาจะเสียบหัวเล็กเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเสียบหัวใหญ่นะครับ เสียบที่คอม โอเคครับ ตอนนี้ที่คอมก็เริ่ม ขึ้น autoplay นะครับ มันให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำยังไงกับมันต่อ ผมไม่เอาครับ ผมปิดทิ้ง นะครับ แล้วผมก็จะคลิกไปที่ โฟลเดอร์นี้นะครับ ชื่อ อี โอ เอส Digital นะครับ ผมก็จะคลิกแล้วกด Enter ไปนะครับ อ่า กด Enter มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมที่เราจะ คลิกเพื่อดูจำนวนชัตเตอร์นะครับ ก็คือโปรแกรม อี โอ เอส Digital Info นะครับ ผมจะคลิกและกด Enter นะครับ อ่ะโอเคครับ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้สถานะของหน้าจอเนี่ยขึ้นว่า Camera not connected ก็คือยังไม่มีการเชื่อมต่อกล้องนะครับ ผมก็จะคลิกที่ Connect ตรงนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อและดูจำนวนชัตเตอร์นะครับ อ้าวโอเคครับ ตอนนี้จำนวนชัตเตอร์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ชัตเตอร์ของกล้องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครั้งครับผม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าชัตเตอร์จะน้อยขนาดนี้นะครับ ผมนึกว่าตอนแรกมันจะปาเข้าไปตั้ง สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าแล้วชัตเตอร์ แต่ที่ไหนได้ครับ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ถึงหมื่นครั้งเลย ก็ยังใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะครับ เรียกได้ว่าราคาโคตรถูก แต่ว่าได้กล้องที่ชัตเตอร์น้อยนะครับ ใช้น้อย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะถอดสาย ยู เอส บี แล้วนะครับ อ่ะถอดเลยแล้วกัน พอหลังจากถอดแล้วนะครับ กล้อง เอ้ย โปรแกรมก็จะขึ้นว่า Camera not connected เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ผมก็จะปิดโปรแกรมแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาถึงการรีวิวกันเลยเนาะ ผมจะรีวิวไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าแบตมันเริ่มจะเสื่อมนะครับ มันเก็บไฟไม่อยู่นะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ จอเปิดมาอย่างนี้นะครับ ให้ดูชัดๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ Memory Card นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูเลยก็คือ Live View นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Set โอเค อันนี้คือ Live View นะครับ อ่า ถ้าจะโฟกัสในโหมด Live View เราต้องกดปุ่มดอกจันนะครับ อ่า อันนี้คือ Live View นะครับ แล้วปุ่มเลือกจุดโฟกัสเนี่ย ก็ไว้สำหรับ ซูม Live View นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ซูม ห้า เท่า อันนี้ซูม สิบ เท่านะครับ อันนี้ปกตินะครับ อ่า อันนี้คือ Live View นะครับ โอเค ปิด Live View ก็ง่ายๆครับ กดปุ่ม Set เหมือนเดิม อ่า ปิด Live View แล้วนะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ กล้องตัวนี้นะครับก็ ไอ เอส โอ มีตั้งแต่ auto นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นนะครับ ไอ เอส โอ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย นะครับ จนสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ย ไอ เอส โอ ของมันเนี่ยยังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัว สี่ร้อยห้าสิบ ดี เนี่ย ถ้าเป็นตัว ห้าร้อย ดี เนี่ยนะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยจะสูงถึง สามพันสองร้อย แล้วจะดันได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ก็คือมันดันได้สูงมากเลยครับ ถ้าเป็นรุ่น ห้าร้อย ดี เข้าใจว่ารุ่น ห้าร้อย ดี ที่มันดันได้สูงขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะว่ามัน ไปดึงไอ้เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยนะครับ มาจาก อี โอ เอส รุ่น ห้าสิบ ดี นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือกล้องตัว สี่ร้อยห้าสิบ ดี เนี่ย เป็นกล้องที่ยังถ่ายคลิปวิดีโอไม่ได้นะครับ แต่ว่ารุ่น ห้าร้อย ดี เนี่ยมันถ่ายคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ คือในรุ่นนี้เนี่ยไอตัว สี่ร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยผมเคยเห็นฝรั่งบางคนเนี่ยเขาเอา กล้องไปลงโปรแกรมอะไรไม่รู้ครับ แล้วมันอัดคลิปวิดีโอได้ แต่ว่าผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยก็กลัวว่ากล้องจะพังนะครับ อ่า แล้วทีนี้มันมีอะไรอีกบ้างล่ะ นอกจากดูสิครับเนี่ยแบตหมดเร็วๆ จากสามขีดเหลือขีดเดียวแล้ว เดี๋ยวลองปิดกล้องแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ อ่าไม่ช่วยนะครับ เมนูการตั้งค่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันมี Custom Function ให้เลือกด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ต้องลองเล่นดูนะครับ ผม ปรับได้เท่าที่ตัวเองชอบนะครับ แล้วมันก็จะมี อย่างอื่นให้เลือกตั้งค่าอีกเยอะแยะนะครับ ผมเลือกเป็นไฟล์ RAW แล้วก็บวกไฟล์ JPEG ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ คือต้องการถ่ายทั้งไฟล์ RAW แล้วก็ไฟล์ JPEG ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอเค กล้องตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นตัวที่พัฒนาต่อยอดนะครับ มาจากรุ่น สี่ร้อย ดี นะครับ คือตัว สี่ร้อย ดี เนี่ย เป็นกล้องเรียกได้ว่าเป็นดิจิตอลในยุคแรกๆของ Canon เลยนะครับ เพราะว่าที่ตัวกล้องเนี่ย มันยังติดคำว่าดิจิตอลอยู่นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามประชาสัมพันธ์หรือ พี อาร์ นะครับ เพื่อให้ลูกค้า เริ่มรู้จักดิจิตอลมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมาแทนที่สายการผลิตของฟิล์มนะครับ ที่เลิกผลิตไปในช่วงปี สองพันห้า ปี สองพันหก นะครับ คือรุ่น สามร้อย ดี เป็นรุ่นดิจิตอลรุ่นแรกในเลข สาม หลักของ อี โอ เอส นะครับ ก็เปิดตัวน่าจะประมาณปี สองพันสี่ ละมั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรุ่น สามร้อยห้าสิบ ดี สี่ร้อย ดี เนี่ยก็เปิดตัวตามมานะครับ คือ รุ่น สอง รุ่นที่เปิดตัวตามหลังมาเนี่ย รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็ยังได้มาจาก สามร้อย ดี อยู่นะครับ เพียงแต่พัฒนาขนาดให้เล็กลงมา อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับว่า สามร้อย ดี เนี่ยเป็นกล้องที่มีขนาดใหญ่ แล้วน้ำหนักเยอะนะครับ กล้องรุ่นหลังๆอย่าง สามร้อยห้าสิบ ดี สี่ร้อย ดี ก็เลยพัฒนาให้ตัวเล็กลงมานะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนกับ สามร้อย ดี ทุกอย่าง แต่ลดขนาดลงมาแล้วปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ แต่ตัว สี่ร้อยห้าสิบ ดี เนี่ย อันนี้คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ รูปร่างหน้าตาแล้วก็การใช้งาน การใช้งานของ สาม รุ่นแรกที่ผมบอกมาเนี่ย คล้ายๆกันครับ ไม่ต่างกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถูกพัฒนาให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างได้ดีขึ้น นะครับ รวมถึง Memory Card ถ้าเป็น สาม รุ่นแรก สามร้อย ดี สามร้อยห้าสิบ ดี สี่ร้อย ดี ยังเป็น ซี เอฟ card หรือว่า Compact Flash อยู่นะครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆเลย แต่อันนี้เนี่ยใช้เป็น Memory Card แบบ เอส ดี card นะครับ เอส ดี card จะเป็นแบบ เอส ดี ทั้งแผ่นเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็น เอส ดี card แบบ อะแดปเตอร์ต่อกับ Micro เอส ดี ที่เสียบมือถือก็ได้นะครับ เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค แล้วจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่ได้มาจาก สี่ร้อย ดี นะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ดับจออัตโนมัตินะครับ ตัว สี่ร้อย ดี เนี่ยมันมีมาแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ของ ตัว อี โอ เอส Digital เลข สาม หลักนะครับ ที่มี ฟีเจอร์นี้เข้ามานะครับ ตัว สามร้อย ดี กับ สามร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยยังไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ยังเป็น จอแบบ แยกอยู่นะครับ คือแยกจอขาวดำกับจอสีเป็น สอง จอนะครับ สี่ร้อย ดี ถึงมาเป็นจอเดียวแบบนี้นะครับ สี่ร้อย ดี ถึงเริ่มมี ไอ้ เซ็นเซอร์ ดับจออัตโนมัตินะครับ คือถ้ามันตรวจจับได้ว่าผิวหนังมนุษย์เข้ามาใกล้นะครับ ไม่ว่าจะส่วนใดก็แล้วแต่ของร่างกายนะครับ หรือแม้แต่นิ้วมือเนี่ย ถ้ามันตรวจจับได้ว่ามาใกล้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จอมันจะดับ แต่ที่ สี่ร้อย ดี ไม่มีเนี่ย ก็คือ Live View นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยมีนะครับ อ่า ก็คือพัฒนาให้มี Live View อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า แล้วก็ จะให้ดูอะไรอีกล่ะ มันก็ น่าจะมีเท่านี้แหละครับ เบสิก อ่ะ เดี๋ยวถอดเลนส์กับออกจากกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวกล้องเปล่าๆนะครับ แล้วเลนส์ เลนส์ต้องขอย้ำนะครับว่าเลนส์เป็นเลนส์ kit นะครับ อี เอฟ เอส สิบแปด ห้าสิบห้า ไอ เอส เป็นเลนส์ที่มากับกล้องเลยนะครับ อ่ะ ประกอบเข้าอย่างเดิมแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สาม เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปถ่ายจริงแล้วนะครับ ไปถ่ายในสถานที่จริงเลยนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารูปที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง จะสวยงามขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี หน้าครับ ใน อี พี นี้ผม Beauty MG We Love Film Camera ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ